นั่นก็ยิ่งดีคิดคิดอย่างที่ค่อยบอกให้เจ้าคิด
เออ
น้อง
บวก
มันมีน้องที่ทำงาน
อ่าไม่ยื่นเหรอ
ที่
เครื่องมันได้แค่นี้
ที่ที่ถูกให้ออก
เออช่างแม่มันเถอะพี่ทิพย์
เจ็บเจ็บ
ดึงอันนี้ลง
เออเออช่างไม่ไม่ต้องดึงช่างมันเดี๋ยวมา
น้องที่ทำงานที่ถูกให้ออก
อ๋ออ๋อ
ดึงก็ไม่ลง
เป็นโปรเจกต์แล้ว
อ๋อ
เขาเอาเงินผ่านบัญชีมันอะเดือนละประมาณห้าหมื่น
อืมเข้าใจ
เออ
อืม
ปี <laughs> หนึ่งนี่ถือเป็นเงินเท่าไหร่ แบบเป็นเงินสำรองจ่ายหน้างานไง
มันก็ต้องไปเอ่อชี้แจง
ไม่แล้วเขาได้เออชี้แจงถูกต้องพี่ทิพย์พูดถูกชี้แจง
ชี้แจงไง
ใช่ต้องชี้แจง
บริษัทเข้าไม่เป็นไรอันนั้น
ถูกต้องนะครับเก่งมากก็ต้องไปชี้แจงเขาถึงถือเอกสารไปชี้แจง
ชี้แจง เออ
คุณต้องมีที่มาที่ไปไปชี้แจง
เออคุณต้องมีเอกสารไปชี้แจง
อย่างที่พี่ทิพย์ถามว่าเงินลูกพี่โอนเข้าบัญชีพี่ทิพย์แล้วก็โอนเข้าโอนออกแต่ว่ามันมีทั้งโอนเข้าโอนออกมันรู้ไงว่ามาจากบัญชีไหนธนาคารมันเห็นหมดไง
อืม
แบบนี้ก็ต้องไปชี้แจง
ใช่
อย่างพี่ทิพย์ต้องไปขอ statement ย้อนหลังธนาคารต้องต้องเอาให้เพื่อไปเป็นหลักฐาน
อืม
เข้าใจบ่เหมือนค่อยโอนให้พี่ทิพย์อย่างเงี้ย
เอาแล้วผมจะไปชี้แจงไงผมผ่านมาหลายปีแล้ว
มันก็ไม่ต้องก็อาจจะไม่โดนไงก็อาจจะไม่โดนโอนแล้วเด้อโอนแล้วเด้อ
ผ่านมาหลายเดือนแล้ว มันไม่ถึงหรอก
พี่ทิพย์ว่าเป็นล้านก็ถึงแล้วเนาะ
เจ้าตัวบอกว่าเป็นลาน
เป็นล้านก็ต้องถึงแหละลูกพี่แต่ถ้าลูกพี่เอา โกงเขาพูดอย่างเงี้ยโกงเขามาแบบเงินสดเนี่ย จับให้ตายก็จับไม่ได้ลูกพี่ก็แถไปแม่งว่ะแต่โกงเขามาเป็นเงินเงินอะไร
เออ
เข้าบัญชี
เออ
ดัก
เดือน
เปิดอ่านให้ฟังเลยสรรพากร ไอ้บัญธนาคารส่งอะไรนะให้สรรพากรปีไหนเดือนไหนอ่านให้ฟัง
เราต้องหย่ากัน
อย่าทำไม
เขาจะมายึดทรัพย์เราไง
ก็จะมายึดทรัพย์อะไรค่อย
เป็นหนี้สหกรณ์ออมออมทรัพย์ครูอยู่
ทำไมมันขึ้นเลย ธนาคารส่ง
เขาก็ยังไม่เห็นว่ายังไงเลย
ปีสองพันสิบ นี่ไงมันขึ้นหมดเลยธนาคารสถาบันจะนับธุรกรรมรวมกันทุกบัญชีที่เกิดขึ้นภายในหนึ่งปีตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงนำส่งข้อมูลให้สรรพากรโดยมีเงื่อนไข อ่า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 ลูกพี่ ลูกพี่รับโอนรับโอนเยอะไหม
ก็เวลาไปซื้อของก็โอน แต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยบริษัทจะจะจ่ายเป็นเงินสดเออเข้าใจเขาอยู่
บริษัทก็เริ่มแล้ว
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมสิ้นปีอ่ะเงินมันเงินมันจะไปค้างที่แบบเนี่ยสไตรมาสสุดท้ายของปีอ่ะค่อยก็เริ่มเหมือนกัน
ตอนนี้ เบิกแบบเบิกต่ำกว่าหมื่นอ่ะเขาจ่ายเงินสดอย่างเดียว เขาน่าจะวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็ก็วางแผนคือ
ก็วางแผนนี่แหละอันนี้แหละ
จะไปปิ้นนี่แหละ
ลูกลูกพี่ลูกพี่เกิดเรื่องปีไหนปีนี้หรือปีที่แล้วนะ
อะไร
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเหรอ
สองปีที่แล้ว
เออ ไม่ถึงสองปีที่แล้ว
สอง เอาสู่เอาดีๆสู่
ปีกายนี่
เอาเรื่องคุณน้องบีเนี่ยปีไหน ไม่ไม่ที่ต้องถามอะไรมันจำได้ง่ายสุดปีไหน
เออปีที่แล้วอ่ะ
จะมาอะอะไรล่ะปีที่แล้ว
ปีนึง ประมาณปีนึง
ก็ครบปีหนึ่งปีนี้
ปีหน้าไปยื่น
ปีหน้าก็ยื่น
ปีนี้ปลอดภัยไม่มีอะไร
ปีหน้าเนี่ย ปีปีที่จะถึงเนี่ยยื่นเฉพาะเงินเดือนเดือนที่ได้
ใช่ ปีนี้อย่าไปยื่นให้ไปยื่นปีหน้าต้นเดือนเพราะเดือนนี้ไม่มีอีบีแล้ว
ปีนี้ มันยื่นไม่ทันแล้วไปยื่นปีหน้า
แล้วไอ้พร้อมเพย์เขาเช็คได้ไหม
อะไรพร้อมเพย์
พี่ทิพย์อธิบายพี่ทิพย์ต้องเข้าใจพร้อมเพย์เขาเช็คได้ไหม
คำว่าเงินเข้าระบบมาในธนาคารเขาเห็นหมด
เออเก่งมากพี่ทิพย์เก่งมาก
ปหกนี่นี่ปริญญา
เออเข้าใจหรือยัง
สิพร้อมเพย์หรือมึงสิอีหยังกะสร้าง มันเงินเข้าธนาคารที่มันมาเด้งอยู่หน้าเอ่อ
ธุรกรรมถ้ามียิ่งเนี่ยถ้ามียิ่งยิ่งทำธุรกรรมเยอะประมาณกี่สามพันธุรกรรมขึ้นไปอะไรเงี้ย
รายการประวัตินะ ถ้ามัน สามพัน
มันจะยิ่งนำส่งธนาคาร
ใช่สามพันเจ็ด
หรือจำนวนครั้งการรับโอนตั้งแต่สี่ร้อยครั้งขึ้นไปต่อปีเกินอยู่แล้วแหละเราทำธุรกรรมเนี่ย
ใครจะไม่เกิน
ฉันก็โอนมาล้านเธอ
เออ
ทั้งรับเข้าทั้งส่งออก
เออ
เกินอยู่แล้วเนี่ย เพราะปัจจุบันเราไม่ใช่ นี่ไงลูก บริษัทลูกพี่ก็เลยจ่ายเงินสดไงเพราะทำธุรกรรมการเงินมันเกินเนี่ยเนี่ยมันมันว่านี่หรือจำนวนครั้งการรับฝากการโอนตั้งแต่สี่ร้อยครั้งขึ้นไปต่อปีเนี่ยเดี๋ยวพี่ทิพย์
แล้วแล้วเขาก็จ่ายเป็นเช็คเลยนะ ถ้าเงินเยอะๆเขาเป็นจ่ายเป็นเช็คเขาไม่โอน
ว่าไงเขาก็เริ่มแล้วขนาดเขายังเริ่มแล้ว
แล้วเช็คมันมัน มันไม่เกี่ยวใช่ไหม
มัน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่ายเขาเขาต้องทำทั้งสองขารายรับและรายจ่ายเพื่อให้มันดุลกันพี่เพื่อไปยื่นกับสรรพากร
แต่ค่อยค่อยยังเชื่อนะว่าเรื่องเกิดกับอีบีมันคือของปีกายไง
อืม
พอ
เออไม่